ไปตามกันต่อนะคะสำหรับเรื่องของข่าวใหญ่ในวันนี้นะคะเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขการขาดดุลการค้าของบ้านเราล่าสุดในเดือนมกราคมนะคะซึ่งถือว่าหนักที่สุดในรอบ 12 เดือนทีเดียวตามกันในช่วงของ Wealth Headline ค่ะ แม้ตัวเลขส่งออกยังขยายตัวได้ 2 ดิจิตนะคะในเดือนมกราคมเนี่ยโตได้กว่า 13% นะคะแต่ก็พบว่าตัวเลขการขาดดุลการค้าของบ้านเราถือว่าค่อนข้างหนักทีเดียวนะคะนักเศรษฐศาสตร์ออกมาแสดงความกังวลใจด้วยนะคะว่าแม้เราเนี่ยอาจจะเกินดุลการค้ากับฝั่งสหรัฐอเมริกาแต่ว่าถ้าไปดูกับจีนแล้วเราขาดดุลหนักทีเดียวนะคะเรื่องนี้ค่ะตัวเลขจากทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะคะคุณพูนพงษ์นายนาภากรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนคกระทรวงพาณิชย์แถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะเกี่ยวกับภาวะการค้าระหว่างประเทศของไทยโดยเปิดเผยตัวเลขการส่งออกในเดือนมกราคมนะคะมูลค่าอยู่ที่ 25,277 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 862,000 ล้านบาทขยายตัวได้ 13.6% เป็นการขยายตัวต่อเนื่องเดือนที่ 7 นะคะนั่นคือภาพที่ดูเหมือนสดใสค่ะแต่ว่าถ้ามาดูการนำเข้าเดือนมกราคมค่ะการนำเข้ากลับมีมูลค่ามากกว่านะคะอยู่ที่ 27,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 930,000 ล้านบาทด้วยกันตัวเลขนี้โตมา 7.9% นะคะสุดที่แล้วบ้านเราเนี่ยนะคะส่งออกลบนำเข้าก็เลยขาดดุลค่ะเราขาดดุลการค้าอยู่ที่ 1,880 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 75,000 ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นการขาดดุลการค้ามากที่สุดในรอบ 12 เดือนและเป็นการขาดดุลต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 4 แล้วนะคะเรื่องนี้ค่ะนักเศรษฐศาสตร์มองอย่างไรดร.อมรเทพจาวลานะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยค่ะให้สัมภาษณ์กับ The Standard Wealth นะคะบอกว่าจริงๆแล้วแม้ไทยจะเกินดุลการค้ากับสหรัฐแต่ว่าเรายังขาดดุลการค้ากับจีนมหาศาลทีเดียวและย้อนกลับไปปีที่แล้วนะคะเราขาดดุลการค้ากับจีนสูงเป็นประวัติการณ์ค่ะตัวเลขอยู่ที่ 45,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ขาดดุลการค้าไปส่วนเดือนแรกของปีนี้ก็ขาดทุนต่อเนื่องนะคะมาที่ 5,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วซึ่งถ้าไปดูไส้ในของกระทรวงพาณิชย์จะพบว่าไทยเนี่ยนำเข้าสินค้าทุนสูงมากซึ่งถ้าเราฟังแบบนี้โดยปกตินะคะการนำเข้าสินค้าทุนเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีถูกไหมคะเพราะว่าน่าจะส่งไปยังภาคการลงทุนภาคการผลิตแต่ว่าความเป็นจริงกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะเพราะว่าตัวเลขดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหรือว่าตัว MPI ของไทยต่ำลงต่อเนื่องและโดยตามข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์นะคะระบุว่าสินค้าทุนแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยคิดเป็นราว 66% ของการนำเข้าในเดือนที่ผ่านมาซึ่งบางคนพูดว่าการนำเข้าสินค้าทุนที่เพิ่มขึ้นของไทยเป็นผลมาจากการย้ายฐานการผลิตแต่ว่าเราอาจจะต้องกลับมานั่งคิดใหม่นะคะว่าแล้วไทยเนี่ยนำเข้าสินค้าทุนมาเยอะแต่ว่าทำไมไม่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มหรือว่าตัว value added ได้สักเท่าไหร่เลยนะคะและการผลิตสินค้าทุนในประเทศก็แทบจะไม่ขยับเลยการส่งผ่านจึงไม่ไปถึงการจ้างงานและการบริโภคในประเทศ ซึ่งดร.อมรเทพบอกว่าวันนี้ถ้าเราดูแต่ตัวเลขการส่งออกมัวแต่ชื่นชมตัวเลขที่ออกมา double digit ที่เราเห็นโตกว่า 13% เนี่ยนะคะซึ่งดร.อมรเทพบอกว่าผมว่าเรามาผิดทางนะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นภาพการนำเข้าที่โตแรงกว่าการส่งออกแม้ว่าคาดการณ์ว่าจะเกินดุลบัญชีเดินสะพัดในปีนี้จากรายได้การท่องเที่ยวแต่ว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าการนำเข้ากลับโตขึ้นมากซึ่งไม่ได้เป็นผลดีต่อการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจสักเท่าไหร่นะคะและอย่างไรก็ตามค่ะดร.อมรเทพก็เลยแนะนำด้วยนะคะว่าประเทศไทยไม่ควรผลักดันแต่การส่งออกให้เติบโตเพียงอย่างเดียวนะคะแต่สิ่งสำคัญก็คือการผลักดันการสร้างทรัพยากรภายในประเทศหรือว่าตัว local content นั่นเองค่ะจะได้สนับสนุนภาคการผลิตมากขึ้นแล้วก็ต้องเร่งเครื่องนะคะสำหรับห่วงโซ่อุปทานโลกให้เข้ากับภาคการผลิตในประเทศไทยด้วยนอกจากนี้ยังห่วงด้วยนะคะว่าสงครามการค้าที่รุนแรงขึ้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะว่าจีนเองอาจจะมีการทุ่มตลาดมายังประเทศไทยมากขึ้นในอนาคตและนั่นก็จะเป็นเหตุผลให้ไทยยิ่งขาดดุลการค้ากับจีนมากขึ้นไปอีกหลังจากที่เดือนมกราคมก็ขาดดุลไปแล้วถึงกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะดร.อมรเทพก็ทิ้งท้ายด้วยนะคะบอกว่าผมไม่ได้บอกนะว่าไทยเนี่ยควรกีดกันหรือว่าทำสงครามการค้ากับจีนแต่สิ่งที่เราทำก็คือควรหาวิธีกั้นสินค้าที่จีนจะเข้ามาทุ่มตลาดรวมไปถึงสินค้าอื่นๆที่จะเข้ามาให้ถูกต้องตามหลักมาตรฐานด้วยขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่มแรงจูงใจให้ใช้ทรัพยากรภายในประเทศมากขึ้นด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ตรงกับทางด้านของคุณเกรียงไกรเทียนุกูลนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่บอกเหมือนกันว่าตอนนี้ภาคการผลิตเราเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงแล้วก็มีสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากทีเดียวหลังจากสินค้าจีนเข้ามาทุ่มตลาดค่ะ
อีกหนึ่งปัจจัยที่จะถอดจากสมการการค้าโลกและการนำเข้าส่งออกบ้านเราไม่ได้เลยนะครับคือเรื่องของมาตรการภาษีนะครับที่สหรัฐจะมีการปรับเพิ่มขึ้นสำหรับประเด็นนี้แล้วนะครับทางด้านของ K Research นะครับโดยคุณณัฐพรตรีรัตน์สิริกุลรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกกับเรา The Standard Wealth นะครับบอกว่าไตรมาสแรกของปีนี้จะมีการนำเข้าเร่งตัวขึ้นครับก็คือ Front Load ก่อนมาตรการภาษีสหรัฐจะมีผลบังคับใช้อย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นจะค่อยๆเห็นการชะลอตัวลงนอกจากนี้ครับการนำเข้าในส่วนที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งเลยเป็นการนำเข้านะครับสินค้าทุนและก็การนำเข้าวัตถุดิบมาผลิตที่บ้านเราแล้วก็จะส่งออกไปเห็นได้จากสินค้าวัตถุดิบกึ่งสำเร็จรูปที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นครับโดยปัจจุบันนี้นะครับทางด้านบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยยังคงประมาณการส่งออกทั้งปีเอาไว้เท่าเดิมนะครับกล่าวคือโตที่ 2.5% อันนี้เป็น base case นะครับ ทีนี้ทางด้านคุณพูนพงษ์นายนาภากรนะครับได้บอกอีกบอกว่าการส่งออกที่ขยายตัวส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการได้รับแรงหนุนมาจากประเทศคู่ค้าสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกาครับที่มีการเร่งนำเข้าในเยอะขึ้นคือ front load ภายใต้แรงกดดันนโยบายกีดกันสินค้าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตและในประเทศจีนส่งผลบวกต่อการส่งออกสินค้าทุนและวัตถุดิบของไทยด้วย นอกจากนี้มีปัจจัยบวกนะครับมาจากสินค้าอุตสาหกรรมที่ขยายตัวดีถามว่ามีอะไรบ้างครับก็คืออัญมณีเครื่องประดับเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ส่วนประกอบขยายตัวนะครับเครื่องจักรกลและส่วนประกอบแล้วก็ผลผลิตภัณฑ์จากตัวอย่างด้วย สิ่งที่ต้องจับตามองนะครับเพราะว่าน่าวิตกก็คือเรื่องของสินค้าเกษตรที่อาจจะหดตัวหนัก โดยเฉพาะยิ่งนะครับกรณีของข้าวทำไมเป็นแบบนั้นคุณพูนพงษ์จากกระทรวงพาณิชย์บอกว่าสินค้าประเภทเกษตรหลายรายการมีการหดตัวลงโดยเฉพาะข้าวครับเพราะหดตัวลงเยอะเลย 32.4% จากปริมาณอุปทานข้าวโลกสูงขึ้นเพราะว่าอินเดียเองครับจำได้ไหมครับอยู่ช่วงที่เขามีการห้ามมีการส่งออกข้าวออกไปนอกประเทศแต่ตอนนี้เขากลับมาเริ่มส่งออกข้าวไปแล้วนอกจากนี้ราคาข้าวไทยเองยังมีราคาสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านเหตุผลเพราะว่าผลผลิตต่อไร่ของพวกเรายังน้อยกว่าประเทศอื่นทำให้ราคาข้าวไทยนี้นะครับไม่สามารถที่จะแข่งขันได้กระทรวงพาณิชย์มีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีอัตราการขยายตัวนะครับ 2-3% ปัจจัยสนับสนุนเช่นอะไรบ้างแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่คาดว่าจะเติบโตตามการขยายตัวนะครับของภาพรวมถึงโอกาสในการส่งออกไปยังสหรัฐที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากการทดแทนสินค้าที่พวกเขานำเข้ามาจากจีนอย่างไรก็ตามครับยังมีปัจจัยท้าทายที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเช่นสถานการณ์โลกที่ยังคงตึงเครียดนะครับผลกระทบจากมาตรการการค้าต่างๆเช่นการปรับขึ้นภาษีศุลกากรของสหรัฐและการไหลทะลักเข้ามาของสินค้าจีนนะครับทีนี้เราไปดูกันบ้างครับว่าสถิติไทยขาดดุลการค้านะครับที่บอกว่าเราขาดทุนหนักนี้เป็นอย่างไรกันบ้างพบแบบนี้ครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะขาดดุลนะครับเดือนนึงเป็นหลักร้อยล้านแต่ว่ามกราคมของปีที่แล้วเราขาดดุลเยอะเลย 2,900 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเรื่อยมาเลยจนกระทั่งมาเป็นหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนที่ผ่านมามกราคมขาดดุลการค้าไปนะครับ 1,880.21 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ
แปลว่ากว่าครึ่งนะคะของตัวเลขเนี่ยนะคะก็เห็นเลยว่าเราขาดดุลการค้ามากกว่าเกินดุลการค้าในช่วง1ปีที่ผ่านมาด้วยนะคะสถานการณ์นี้น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าพระเอกของเราในอดีตก็คือการส่งออกเนี่ยส่งผลต่อนัยยะของการผลิตอุตสาหกรรมแล้วก็การจ้างงานแล้วก็การบริโภคอย่างมากทีเดียวนะคะซึ่งถ้าตัวนี้กระทบเนี่ยก็จะกระทบเป็นลูกโซ่ไปยังภาคส่วนอื่นที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปด้วยเช่นกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ